สวัสดีค่ะทุกคน
ของเข้าของเข้านะครับ
อืม มาดูมาดูเหมือนเดิมเลย วันหยุดแต่เราไม่หยุดนะ ร้านเรายังเปิด อ่ะ มาค่ะ มาดูว่าตัวอย่างรอบ ตัวอย่างรอบเนี้ย ของที่เข้ารอบเนี้ย เป็นยังไงบ้าง ถูกใจไหมอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ Adidas
วันหยุดนี้เปิดปกตินะครับผม
Reebok ค่ะ
น่าจะหยุดแค่วันอาทิตย์วันเดียว อ่า เปิดปกติเลย วันหยุดก็เปิดปกตินะครับแชททักมาได้นะของเข้าเต็มพิกัดเหมือนกัน
ไนกี้ค่ะ Fila Adidas ค่ะ นี่คือทรงเรียวนะ ใส่เที่ยวอ่ะ เขาเรียกว่าทรงเรียว Adidas ค่ะ ทุกคู่เราจะส่ง
รูปทรงแบบไหนเดี๋ยวพี่น้ำจะบอกว่าไหนเขาเรียกว่าทรงเรียวทรงกีฬาอะไรนะเรียกแบบธรรมชาติใครที่ไม่เป็นจะได้เป็นเลย
อันนี้คือ สปอร์ต กีฬากีฬา
อ่า อันนี้ทรงกีฬา กีฬาคือเป็นยังไงอธิบายนิดนึง
นี่ กีฬาก็จะเป็นทรงเนี้ยจะเป็นพื้นโฟมส่วนมากนะ เป็นทรงกีฬาเบาๆอะไรเงี้ย พื้นโฟมจะออกทรงแบบสปอร์ต
กีฬาบางรุ่นก็ใส่เที่ยวได้
อ่ะ ส่วนอันนี้ก็คือใส่เที่ยว ใส่เดินทั่วไปเนี่ยแหละ ฟิล่า
ฟีลาอ้วนพี่
ฟิล่าอ้วนเนี่ย
อันนี้ใส่เดินใส่เที่ยวก็จะเป็นทรงอย่างนั้นนะครับ
แต่จะเป็นทรงนี้ นี่ อันนี้คือทรงกีฬานะ Adidas ก็จะเป็นที่เราเรียกทรงสปอร์ต สปอร์ตหรือว่ากีฬาเขาจะเป็นส่วนมากเขาจะเป็นแบบพื้นโฟมโฟมอ่ะ เออ แล้วก็เบาๆ อันนี้ Adidas นะ ส่วนคลิปนี้ก็จะเป็นส่วนมากจะเป็นไซส์ใหญ่หมดเลย อ่ะ ตัวนี้คือทรงเรียวใส่เที่ยวเป็นผ้า เราจะเรียกว่าผ้าใบอ่ะ ส่วนมากเนี่ย ที่มันเป็นเนื้อผ้าเหมือนพวก Converse อ่ะ เออ ตาไก่นะ Le Coq อ่ะ ตัวนี้คือใส่เที่ยวได้ออกกำลังกายได้แหละ แล้วก็ใส่แบบ มันก็เป็นพื้นโฟมอ่ะเนาะ อันนี้คือไนกี้นะ ใส่เที่ยวได้ อ่ะ อันนี้ก็กีฬาค่ะ ก็คือจะออกทรงสปอร์ตสปอร์ตอ่ะ เออ ทรงบวมๆใหญ่ๆเนี่ย แล้วอันนี้ส่วนมากนี่เขาจะเรียกว่าผ้าใบใช่ไหม Converse จะเป็นเนื้อผ้า เออ เขาจะเรียกว่ารองเท้าผ้าใบใช่ไหม แต่จริงๆมันก็เป็นผ้าใบหมดนั่นแหละ มันเป็นเนื้อผ้าไง เออ Fila ค่ะ นี่ก็ผ้าใบเห็นปะ Fila นี่ทรงสปอร์ตก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นทรงแบบนี้เลย ตอนนี้ไนกี้เห็นปะ แล้วก็คือ อ่ะ ตอนนี้ Fila อ้วนก็คือใส่เที่ยวเนาะ ตัวเนี้ยขายดีมากเลย อ้วนๆ ลูกค้าเข้ามาก็จะแบบ Fila อ้วน Fila อ้วน อ่ะ ตัวนี้ก็คือใส่เที่ยวได้ แล้วก็ออกกำลังกายได้ เดี๋ยวนี้เขาใส่ ใส่รองเท้าแบบเนี้ย ใส่เที่ยวได้แล้วก็วิ่งได้ ออกกำลังกายได้ก็คือวิ่งแบบว่า ใส่เดินใส่วิ่งทั่วไปอะไร อ่ะ แล้วตัว อ่ะ ใช่ อันนี้ตัวนี้ก็เหมือนกัน อันนี้คือเที่ยวได้ แล้วก็ออกกำลังกาย มันจะเป็นพื้นโฟมอ่ะ พื้นโฟมโฟมอ่ะ พื้นโฟมโฟม แล้วก็ใส่แล้วมันจะเบาๆอ่ะ สบายสบาย อืม ทรงสปอร์ตอ่ะเออ ทรงสปอร์ตก็คือ ได้ทุกสถานการณ์แหละกีฬาได้ ใส่เล่นก็ได้ใส่เดินเที่ยวห้างอะไรอย่างงี้ได้เออตัวนี้คือใส่เที่ยวได้อย่างเดียวเนาะ New Balance New Balance นี่คือ Fila อ้วน Fila อ้วนๆตัวนี้กีสีดำ ตัวนี้เป็นผ้าค่ะผ้าใบสีขาว Fila ผ้าใบ เอ็นโคลี่เออตัวนี้เป็นแบรนด์เกาหลีแต่ว่าขายดีนะตัวนี้เป็นทรง slip-on คล้ายๆโอนี่อ่ะ แต่ตัวนี้เป็นของเอ็นโคลี่เป็นงานเกาหลี แล้วก็เลอคอกค่ะ เลอคอกตัวนี้เป็นผ้าใบเห็นไหม เขาจะเป็นเนื้อผ้าผ้าเป็นผ้าเออ ก็คือใส่เที่ยว นี่เหมือน Adidas ตัวนี้ก็เป็นผ้าใบเหมือนกันเป็นงานผ้า อ่าส่วนลูกค้ามือใหม่ๆก็คัดไปขายก็ให้คะคะรูปแบบคะไซส์ เออคะแบบคะไซส์ไปอะไรอย่างเงี้ยทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็เป็นแบบทุกงานอ่ะเป็นงานผ้าเป็น เป็นงานกีฬาเป็นงานใส่เที่ยวอะไรเงี้ยคะคะไปเลย อ่ะตัวนี้เป็นงานสปอร์ตค่ะเป็นไนกี้งานสปอร์ตเนาะเป็นงานกีฬา ใส่เล่นกีฬาใส่เดินใส่เที่ยวได้ Fila อ้วนดำล้วนค่ะส่วนมากคนทำงานเขาจะหาดำล้วนไง ตัวนี้เป็น Fila อ้วน แล้วก็ไนกี้ค่ะ นี่ก็สปอร์ตไหม งานกีฬาเขาจะเป็นทรงแบบนี้ กีฬาไนกี้ค่ะเนี่ย งานสปอร์ตงานกีฬา แต่ใส่เที่ยวได้เลยตอนนี้สามสิบ อืม ไนกี้ค่ะ ไนกี้กีฬา ไนกี้ทรงสปอร์ต หรือจะใส่ ใส่เดินเล่นก็ได้เออ ใส่ได้หมดอะเนี่ยอันนี้คือทรงสปอร์ตส่วนมากทรงสปอร์ตก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นพื้นโฟมอะพื้นโฟมเบาๆเออ นี่ก็ Fila ค่ะตัวนี้ก็กีฬา
ของเข้านะครับอันนี้ทรงกีฬา
อืม อ่ะนี่ก็กีฬาก็ใส่เที่ยวได้ทำงานได้อืม
กีฬาใส่เที่ยวมาเต็มเลยนะมาเต็มเหมือนเดิม มาเต็มเหมือนเดิมเลยนะครับทั้งกีฬาทั้งใส่เที่ยว
ตัวนี้คือใส่เที่ยวเป็นลำลอง
เนี่ย
New Balance นี่กีฬาค่ะ หรือจะใส่เที่ยวก็ได้แหละ ตัวนี้เป็น Air Nike Air อันนี้คือผ้าใบเห็นไหม Converse ส่วนมากเขาจะเรียกผ้าใบเพราะมันเป็นเนื้อผ้าไงเป็นงานผ้าเออ อ่ะ ตัวนี้เป็นหัวกวางเห็นไหม งานดีงานสวยมากเลยหัวกวางค่ะ ก็ตามที่บอกอะ
เช้านี้มาประมาณ
รูปแบบก็จะตามนี้
สายนี้มันมาประมาณสี่กระสอบ
ถูกใจ ถ้ารูปแบบถูกใจใครหรือใครขายแบบนี้อยู่ก็ เข้ามาคัดได้เลย เออ Adidas ค่ะ ตัวนี้เที่ยวได้แล้วก็เล่นกีฬาได้เนาะเขาเรียกว่าทรงสปอร์ตแหละเนี่ย Adidas Pepper Pants ค่ะ ตัวนี้ก็เที่ยวได้แล้วก็กีฬาได้เหมือนกันเนี่ยยี่ห้อนี้เลย ไนกี้กีฬาค่ะ เนี่ย ใส่เล่นกีฬาใส่วิ่งใส่เดินทั่วไปอ่ะ ได้ แล้วก็ Adidas ค่ะ สองข้าง ไนกี้ ไนกี้กีฬาค่ะ อืม อันนี้คือทรงเรียวงานหนัง พูม่า เป็นงานหนังสีดำทรงเรียว อันนี้คือใส่เที่ยวใส่ทำงาน
อ่าใส่ลำลองถ้าพูดง่ายๆคือใส่ลำลอง
อืม
ใส่ลำลองใส่เที่ยวกีฬา จะใส่ได้หมดกีฬาก็จะใส่เที่ยวใส่ลำลองได้
กีฬาค่ะ
มาเต็มนะครับ มาเต็มเหมือนเดิมมาแหละ ไนกี้ Adidas งานแบรนด์เนมนะครับใส่เที่ยวใส่ลำลองกีฬามามาเต็ม
ส่วนมาก ส่วนมากจะเป็น Nike Adidas ล้วนเลย เห็นไหม หยิบมานี่มีแต่ไนกี้เลยเห็นปะ ไนกี้กีฬาค่ะ ตัวนี้คือกีฬานะ ส่วนอ่านี่คือทรงเรียวใส่เที่ยว อันนี้เป็นหนังสีขาว อันนี้ฟิล่านะ เห็นไหม นึกนี่คือทรงเรียว เราจะเรียกว่าทรงเรียว ก็คือใส่เที่ยวอะลำลองอะไปลองลำลอง กีฬาค่ะ นี่ Converse เราจะเรียกว่าผ้าใบ เพราะมันเป็นงานผ้าเห็นไหม Converse อืม เนี่ย กีฬา และนี่ก็กีฬา อันนี้คือ Air Nike Air Nike ค่ะ กีฬาได้เที่ยวได้แหละบางตัว ส่วนมากเขาก็ใส่เที่ยวกันได้ ถ้าเป็นลำลองมันก็จะใส่วิ่งไม่ได้ไง ลำลองเดียว อ่ะ อันนี้กีฬาค่ะ สปอร์ตอะเนอะ ที่เราเรียกว่าทรงสปอร์ตทั่วไปเนี่ยแหละ ก็คือกีฬาเนี่ย
เราเรียกกันแบบง่ายๆจะได้เข้าใจ กีฬาใส่เที่ยวลำลองใส่ลำเดินอะไรประมาณเนี้ยครับ กีฬาบางทีมันก็ไปใส่เดินได้อยู่แล้ว
อืม
ที่เขากีฬากีฬาก็ไปใส่เดินใส่เที่ยวได้
อ่ะ อย่างตัวเนี้ย มันใส่ใส่กีฬาไม่ได้ ก็คือใส่ลำลองใส่เที่ยวได้อย่างเดียวเนี่ย
เพียงแต่ว่าทรงเรียวใส่เที่ยวเนี่ยเขาไม่ค่อยไปเล่นกีฬากัน
ใช่
มันจะพังง่าย
เพราะมันวิ่งไม่ได้ มันยังไม่สบายอ่ะเวลาใส่วิ่งเออเนี่ยอันนี้คือกีฬา
แต่กีฬา ใส่เที่ยวก็ได้ใส่เล่นกีฬาก็ได้
เนี่ยถ้าสมมุติว่าจะใส่ทรงเนี้ยไปวิ่งมันก็ไม่ใช่ไงเห็นไหม
เนี่ยทรงเรียวเขาเรียก
เออทรงเรียวใส่เที่ยวลำลองอ่ะ
เรียกแบบง่ายๆเข้าใจง่ายนะครับ
แต่ถ้าอย่างเงี้ยเขาสามารถใส่เที่ยวได้ด้วยเออแล้วก็ใส่เล่นกีฬาได้ด้วย
ผมจะพูดอะไรเข้าใจง่ายๆนะครับพอไปพูดไปเป็นรุ่นนู้นรุ่นนี้ บางที
Adidas
คนขายจะเข้าใจยาก <coughs> เราก็บอกรวมๆไปเลยแค่นั้นเอง
ไนกี้กีฬาค่ะ
ขายแบบเข้าใจง่ายๆมันได้ขายอะขายแบบเข้าใจยากมันไม่ค่อยได้ขาย
ไนกี้กีฬาค่ะ เห็นไหมกีฬาอีกแล้วตัวนี้เป็นแอร์ค่ะ Nike Air Air Max อ่ะนี่ก็กีฬาเห็นปะ ไนกี้ อ่ะ Asics ค่ะ อุ้ย แล้วก็ไนกี้กีฬา ไนกี้ ผู้ชายล้วนเลยนะ สี่สิบขึ้นไปเลย สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามมีเป็นบางตัวเออ ไนกี้เห็นไหมคือหยิบออกมานี่ไนกี้ล้วนเลยอ่ะ เห็นไหม เอาไปขายอ่ะไม่มีคำว่าขายไม่ได้อ่ะ เพราะคือไนกี้อาดิดาสอะคนเห็นก็ตกใจแล้วป่ะ อุ้ย แป๊บนึงอะหาเวลาแกะแป๊บนึง แคป กีฬาค่ะ อันนี้คือ Reebok Reebok Nike Air Max นี่ Air Max เขาจะมี Air แต่ไม่แตกนะ ลูกลมไม่แตกนะ ยังดีอยู่ใช้งานได้ แล้วก็ Nike ค่ะ อ่า ตัวนี้คือใส่เที่ยวเนี่ย คือลำลองใส่เที่ยว ตัวนี้คือสมอคว่ำที่เราเรียกว่าสมอคว่ำก็คือเดเซนเต้เห็นปะตัวนี้คือลำลอง เนี่ย เดเซนเต้ค่ะ สมอคว่ำนะ แล้วก็ไนกี้กีฬา Converse Converse เราจะเรียกว่าผ้าใบอะตัวนี้เป็นผ้า เป็นเนื้อผ้าเออ
เนื้อเป็นผ้า
เป็นงานผ้าใบอ่ะ
บางคนก็เรียกกีฬาผ้าใบก็แล้วแต่เรียกแต่ว่าสำหรับเราจะเรียกอย่างนั้น
อ่ะ นี่คือ
ว่าตัวเป็นเนื้อผ้าผ้ายีนผ้าใบอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือ Fred Perry ก็คือตารวงข้าว เออ สวยปะล่ะ สวยมาก แล้วก็แพงด้วย
ยี่ห้อนี้ดัง ยี่ห้อนี้ดัง
Nike Air ค่ะ นี่งานลำลองทรงเรียวสวยมากตัวนี้ Eater ไหม
อันนี้ยี่ห้อแพงเหมือนกัน
อ่ะ สปอร์ตค่ะตัวนี้นะ Adidas ตัวนี้คือทรงสปอร์ต หรือทรงกีฬาที่เราเรียกแหละ Reebok ค่ะ Reebok อ่า ตัวนี้คือทรงเรียวเห็นไหม ตัวนี้จะเป็นหนังสีขาวของพูม่านะ เป็นงานลำลอง
เป็นหนังงานทรงเรียวๆ
ทรงเรียวใส่เที่ยวอ่ะ เออ
ทรงเรียวๆคือใส่แล้วเท้ามันจะเรียวๆอะ
ฟิล่าอ้วนค่ะ อันนี้คงไม่รู้จักหรอ เอ้ย คงไม่ต้องบอกอะไรมากมาย ตัวนี้ก็คือนางเอกพระเอกของร้านเลย ฟิล่าอ้วนขายดีมาก น้องๆเขาจะเรียกว่าฟิล่าอ้วน เพราะว่า
สีขาวมันจะขายดีอะ
ทรงมันอ้วนๆอ่ะ เออ แล้วก็สภาพดีด้วย
สีขาวนักศึกษาจะชอบใส่แล้ว
เป็นนางเอกพระเอกของร้านเราเลย อ่ะ แล้วก็ Adidas หัวเชลค่ะ ซุปเปอร์สตาร์ อ่า ซุปตา ซุปตาที่วัยรุ่นเขาเรียกอะ หัวเชลอะ นี่คือทรงเรียวค่ะ เป็นหนังสีดำ ตัวนี้เป็นของไนกี้เลยนะ ไนกี้หนังดำ ทรงเรียว เป็นลำลองอะ ใส่เที่ยวอะ อืม อ่ะ ทรงเรียวอีกตัวนึงค่ะ ฟิล่า ตัวนี้จะไม่อ้วนนะ เขาจะเป็นทรงเรียว เป็นหนังสีขาว เป็นลำลองค่ะ นี่ อันนี้คือเราเรียกว่าสามสเต็ป เพราะมันไม่มีเชือก เออ มันเป็นตีนตุ๊กแกตัวแปลก ตัวนี้ Adidas พูม่าค่ะ เนี่ยงานลำลองล้วนเลยเนี่ย เป็นหนังสีขาว ตัวนี้เป็นงานผู้หญิงเนี่ย อืม ตัวนี้ชูเพน อืม เป็นแอร์เหมือนกัน ตัวนี้เป็นของชูเพนนะ Adidas ทรงเรียวค่ะ เนี่ยคืองานลำลอง เป็นหนังสีดำ เห็นปะ ทรงเขาจะเป็นอย่างเงี้ย เขาไม่สามารถวิ่งได้ วิ่งได้แต่มันจะไม่สบายไง หัวเชลค่ะ ซุปเปอร์สตาร์หรือซุปตาเนี่ย ฟิล่าค่ะ ฟิล่าสามสเต็ป Adidas เนี่ย ทรงเรียว ตัวนี้สปอร์ตค่ะ Adidas อ่ะ อันนี้เราจะเรียกมันว่าซาลาเซนเจอร์ มันคือแมวกระโดดเนี่ย มันเป็นสัญลักษณ์แบบนี้เราจะเรียกว่ามันคือแมวกระโดด
ซาเซนเจอร์
ซาลาเซนเจอร์ ชื่อเต็มๆ ส่วนนี้ไม่ใช่แมวกระโดด อันนี้คือพูม่าเป็นเสือ เป็นเสือกระโดด ไนกี้ค่ะ เนี่ยกีฬาเขาจะเป็นอย่างเงี้ยสังเกตดูนะเพื่อนๆ อันนี้คือไนกี้กีฬานะคะ
มันจะเบาๆมันเป็นยางโฟมอะ <coughs> พื้นเป็นโฟมโฟมเลย มันก็ไม่เชิงโฟมหรอกก็เราเรียกกันว่าโฟมใช่ไหม
นี่คือฟิล่าอ้วน คงไม่ต้องแนะนำอะไรมากมายสำหรับฟิล่าอ้วนนะ เพราะลูกค้า ชอบมาหา ไนกี้ค่ะ ตัวนี้ก็ใส่เที่ยวได้ เล่นกีฬาก็ได้ นี่ทรงเรียวฟิล่า เขาจะเป็นเป็นหนังอะเป็นหนังสีขาว เนี่ย ทรงแบบนี้เขาเราจะเรียกว่าทรงเรียวก็เป็นอันที่เข้าใจกันนะว่ามันเป็นลำลอง ไนกี้ค่ะ เออ ไนกี้ทรงเรียว อาดิดาสตัวนี้ก็เป็นทรงเรียวเหมือนกันเป็นหนังสีขาวปะ New Balance เออ ทรงเรียวนี่ ใส่เที่ยว ใส่ลำลองค่ะ New Balance แล้วก็ไนกี้ อืม
รองเท้าร้านพี่ชัดมีรูปทรงไหนบ้างนะครับพี่น้ำมาอธิบายอยู่นะครับเปิดกระสอบไปด้วยนะครับ เปิดกระสอบรองเท้าช่วงวันหยุดนะครับกับพี่น้
มันหยุดแต่เราไม่หยุดนะ
ำเราไม่ได้หยุดนะขนส่งเขาเปิดปกติ ไม่เกี่ยวกับราชการนะครับ ก็คือเปิดปกติยกเว้นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ต้องดูว่ามีของอาทิตย์นี้อาจจะพิเศษหน่อย ถ้าดูคลิปนี้แล้ววันอาทิตย์อยากมาดูก็
โทร โทรได้เลย
เอออ่าอ่าไม่มีไม่มีวันอาทิตย์ไม่มีแน่นอนใช่ เพราะว่าขนส่งมันปิดวันอาทิตย์
ใครจะมาคัดของก็โทรได้เลย
เราก็ลืม พรุ่งนี้ยังได้นะครับก่อนเที่ยงถ้าเกิดใครสนใจไม่งั้นก็ลองเป็นจันทร์อังคารเลยอะไรเงี้ย เปิดกระสอบรองเท้าช่วงวันหยุดมีนะครับมีของนะ พอดี พุธพฤหัสไม่อยู่นะครับก็ เลย
New Balance
วันอาทิตย์หนึ่งคลิป
ไนกี้ค่ะ ไนกี้ทรงเรียว หืม ไนกี้ค่ะ Nike Air
แอร์มีหลายรุ่นนะครับมันจะมีแอร์หลายรุ่น
เนี่ย Nike Air แล้วก็ Asics ค่ะ ตัวนี้เป็นกีฬา Asics แล้วก็ Reebok Reebok ตัวนี้เป็นผ้าใบค่ะ เป็นงานผ้าเนาะ Adidas Nike กีฬา แล้วก็ Reebok ตัวนี้เป็นใส่เที่ยวค่ะ เป็นลำลอง Reebok ลำลอง อ่ะ แล้วก็น้องฟิล่าอ้วน ฟิล่าอ้วนอ้วน Adidas ค่ะ ไนกี้ คือไม่รู้จะพูดว่าไงอะหยิบมาคือ Nike Adidas หมดเลยทุกคน เห็นไหม อ่ะ ตัวนี้เป็นงานผ้าใบของ K-Swiss ค่ะ K-Swiss เป็นผ้างานลำลอง แล้วก็ Fila ค่ะ Fila อ่ะต่างจังหวัดนะ ต่างจังหวัดไม่ต้องมาให้เสียเวลาไกลๆขับรถมาเสียเวลาเป็นวันๆอย่างเงี้ยวิดีโอคอลอยู่บ้านนั่งสวยๆเลือกได้เลย ไม่ต้องใช้เวลานานไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องแย่งกับใครด้วย เปิดวิดีโอคอลค่ะ ก็คือเป็นเพื่อนกันทางไลน์ใช่ไหมเปิดกล้องแล้วก็จะหยิบให้ดูอย่างนี้เลย จะบอกไซส์แล้วก็จะหงายพื้นให้ดู อืม ไม่ต้องกลัวง่ายแป๊บเดียว ใช้เวลาไม่นาน เลือกอยู่บ้านพรุ่งส่งวันนี้พรุ่งนี้ก็ได้รับของเลย ไม่ต้องห่วงส่งขนส่งเอกชนไปนะ Adidas Stan Smith ค่ะ แล้วก็อ่ะ Yeezy Yeezy อ่า Adidas ค่ะ ตัวนี้เป็นทรงเรียวนะ Nike Air Air Max Nike กีฬาค่ะ เนี่ยทรงสปอร์ต เพื่อนๆดูนะ ตัวนี้เป็นซูม เออ Nike Zoom ทรงเรียวก็จะเป็นอย่างนี้ เห็นไหมตัวนี้เป็นของ ASICS นะ เป็นลำลองใส่เที่ยวอะ นี่สปอร์ต เพื่อนๆดูเลย ทรงสปอร์ตกับทรงทรงใส่เที่ยว ทรงเรียวมันแตกต่างกันยังไง ทรงสปอร์ตก็จะเป็นทรงอย่างนี้เลย เป็นพื้นโฟมส่วนมาก เออ เป็นพื้นโฟมโฟมเบาๆอ่ะ เวลาใส่วิ่งใส่เดินแล้วมันจะแบบสบายอะไรเงี้ย อืม อันนี้คือ Nike Adidas ค่ะ Nike Air แล้วก็ Adidas ใส่ตัวนี้คือเป็นผ้าค่ะ เป็นผ้าใบเป็นงานผ้า อ่า Nike Sport อืม Nike กีฬาแหละ นี่ก็กีฬาอีกตัวหนึ่ง Nike เหมือนกัน เบอร์โทรอยู่หน้าจอนะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ โทรได้เลย นัดเข้ามาคัดของได้ หรือว่าต่างจังหวัดก็วิดีโอคอลเลยค่ะ ไม่ต้องมา
วันหยุดเปิดปกตินะครับ ขนส่งเปิดเดี๋ยวเว้นวันอาทิตย์วันเดียวครับผม
ไนกี้กีฬาค่ะ
เปิดปกติเลยนะครับ ใครจะมาดูก็มาดูได้เลยนะครับผม
ไนกี้
มาดูก็ได้วิดีโอคอลก็ได้แล้วแต่ลูกค้าสะดวก
อืม ไนกี้ค่ะ
วิดีโอคอลก็นั่งอยู่ที่บ้านเลือกได้ทีละคู่ตัวต่อตัวได้เลยผ่านทางไลน์วิดีโอนะครับ
ก็ตามนี้เลย
เอาล่ะ รูปแบบรองเท้ามีอะไรบ้างนะครับ เป็นรูปทรงไหน เปิดกระสอบ รองเท้าเอ่อสำหรับอาทิตย์นี้นะก็ มีรูปทรงไหนบ้างก็มาเต็มทุกรูปทรงนะ สนใจชอบแบบไหนก็มาดูได้ ข้างหลังยังมีอีกหลายร้อยนะครับ
หลักๆยี่ห้อล้วนเลย
อ่า โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ